สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Shining เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อของคุณเป็นปีศาจถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แจ็คทอร์เรนต์ชายวัยกลางคนที่ทำอาชีพเป็นนักเขียนนวนิยาย ซึ่งแจ็คนั้นก็มาที่นี่เพื่อพบกับอัลแมน ผู้จัดการโรงแรมโอเวอร์ลุกที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่ห่างไกลแห่งนี้อัลแมนได้อธิบายรายละเอียดงานให้แจ็คฟัง นั่นคือเขาจะต้องมาเป็นคนดูแลโรงแรมในช่วงฤดูหนาว เพราะโรงแรมโอเวอร์ลุกจะปิดทำการเป็นเวลา ห้า เดือน เนื่องจากไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมากวาดหิมะในแต่ละวัน และหน้าที่ของแจ็คก็คือต้องตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆ มันเป็นงานง่ายๆ และมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่น่าหวาดกลัว นั่นก็คือความเงียบและความโดดเดี่ยวนั่นเอง ซึ่งแจ็คก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เพราะเขาต้องการความเงียบในการเขียนนิยายอยู่แล้วจากนั้นอัลแมนก็เล่าประวัติของที่นี่ให้ฟังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ผู้จัดการโรงแรมคนเก่า เขาเคยจ้างชาวเกรดี้มาเป็นผู้ดูแลโรงแรมในช่วงฤดูหนาว เขาย้ายเข้ามาพร้อมกับภรรยาและลูกสาวอีกสองคน ในตอนแรกชาวก็ดูเหมือนคนปกติทั่วๆไป แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ และกลายเป็นคนเสียสติที่ไล่ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ซึ่งหมอก็ได้เรียกอาการเหล่านี้ว่า cabin fever หรือโรคไข้กระท่อมที่เกิดจากการอยู่ในที่แคบเป็นเวลานาน ผู้ป่วยจะรู้สึกไม่ปลอดภัย และมีอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ตลอดเวลา แต่แจ็คกลับไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด และรับปากว่าเรื่องพวกนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเวลาเดียวกันนั้นเอง แดนนี่ และเวนดี้ทอร์เรนต์ ลูกชายและภรรยาของแจ็ค ทั้งคู่ก็กำลังคุยกันถึงเรื่องที่พวกเขาต้องย้ายเข้าไปอยู่ในโรงแรมในช่วงฤดูหนาว ซึ่งแดนนี่นั้นก็รู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้ เว้นแต่โทนี่ที่ตอบว่าผมไม่อยากไป และโทนี่ก็คือเพื่อนในจินตนาการที่อาศัยอยู่ในป่าของแดนนี่นั่นเอง เขาปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่ที่แจ็คเมาเหล้าและพลั้งมือทำแดนนี่ไหลหลุด ตั้งแต่นั้นมาแจ็คก็ตัดสินใจเลิกกินมัน และสาบานว่าเขาจะไม่แตะต้องเหล้าอีกเด็ดขาด และด้วยความสงสัยแดนนี่ก็ถามโทนี่ว่าทำไมนายถึงไม่อยากไปอยู่ที่โรงแรม โทนี่จึงได้ให้คำตอบโดยการแสดงภาพในนิมิตที่น่ากลัวขึ้นมาให้ดู หนึ่งอาทิตย์ต่อมาในที่สุดก็ถึงวันที่ต้องย้ายเข้ามาอยู่ในโรงแรมโอเวอร์ลุก ซึ่งพนักงานที่นั่นก็เริ่มที่จะทยอยกันกลับบ้าน อัลแมนจึงได้พาแจ็คและเวนดี้เดินชมส่วนต่างๆของโรงแรมแห่งนี้ จนได้พบกับดิกฮาโลแลนด์หัวหน้าพ่อครัวที่จะพาพวกเขาไปดูในส่วนที่เหลือ ทั้งคลังเก็บเสบียงที่มีอาหารมากพอสำหรับ ห้า เดือน และตู้แช่แข็งสำหรับเนื้อสัตว์ราคาแพง ซึ่งทุกอย่างก็ดูจะยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก จนกระทั่งดิกได้เผลอหลุดปากเรียกแดนนี่ว่าด็อก ซึ่งมันก็เป็นชื่อเล่นที่มีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นที่รู้ ทำให้แดนนี่เริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ดิกเลยโชว์การใช้พลังโดยการพูดคุยกับแดนนี่ผ่านทางโทรจิตและเมื่อทั้งคู่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันแค่สองคนดิกก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันคือ The Shining ซึ่งในตอนที่ดิกยังเป็นเด็กเขาเคยสื่อสารกับย่าโดยที่ไม่ต้องอ้าปากเลยด้วยซ้ำแล้วจู่ๆแดนนี่ก็ถามดิกว่าทำไมคุณถึงกลัวห้องสองสามเจ็ดดิกจึงมีท่าทีตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะตอบว่าเขาไม่ได้กลัวมันแต่ขอแนะนำว่าควรอยู่ให้ห่างมันเอาไว้และเวลาก็ได้ผ่านไปจนตอนนี้พวกเขาได้อาศัยอยู่ในโรงแรมโอเวอร์ลุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วซึ่งบางอย่างในห้องสองสามเจ็ดก็พยายามจะดึงดูดให้แดนนี่เข้าไปหามันอยู่บ่อยครั้งแต่เขาก็นึกถึงคำที่ดิกคอยเตือนอยู่เสมอและเลือกที่จะออกให้ห่างจากมันส่วนแจ็คที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับการเขียนนวนิยายเขาก็มีอาการโมโหร้ายทุกครั้งที่เวนดี้เข้ามาพูดคุยด้วยเธอจึงวิทยุไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อถามเรื่องที่โทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้ซึ่งพวกเขาก็ได้บอกว่าพายุหิมะได้ซัดเข้ามาอย่างรุนแรงเลยทำให้สัญญาณมีปัญหาชั่วคราวพร้อมกับแนะนำให้เธอเปิดวิทยุทิ้งเอาไว้เพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจะได้ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทันเวลาส่วนแดนนี่เขาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงสองคนที่ชวนให้มาเล่นด้วยกันโทนี่จึงช่วยเตือนว่ามันไม่ใช่ความจริงและบอกให้เขาอยู่ห่างจากพวกมันเอาไว้หลายวันต่อมาขณะที่เวนดี้กำลังตรวจเช็คระบบทำความร้อนเธอก็ได้ยินเสียงร้องของแจ็คที่ดังมาจากข้างบนและเมื่อรีบขึ้นมาดูเธอก็พบว่าเขาแค่ฝันร้ายเท่านั้นแต่แจ็คก็ได้บอกว่ามันไม่ใช่ฝันร้ายทั่วๆไปแต่มันเป็นฝันร้ายที่สุดที่เขาเคยเจอเขาฝันว่าตัวเองได้จัดการเวนดี้และแดนนี่อย่างโหดเหี้ยมและเขาก็กลัวว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริงก่อนที่แดนนี่จะเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับรอยแดงที่เกิดขึ้นตามร่างกายเวนดี้เลยเข้าใจผิดและโทษว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของแจ็คและถึงแม้ว่าเขาจะพยายามอธิบายว่าตัวเองนั่งเขียนนิยายอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแต่เวนดี้ก็ไม่คิดที่จะรับฟังเพราะเธอเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่าด้วยความหงุดหงิดแจ็คเลยเดินไปที่ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมและพูดเล่นๆกับตัวเองว่าถ้าได้วิสกี้หรือเบียร์สักแก้วก็คงจะดีและทันใดนั้นเองรอยบาร์เทนเดอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับจัดเครื่องดื่มให้กับแจ็คในทันทีและเมื่อเมาจนได้ที่ทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆราวกับว่าเคยรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีก่อนที่เวนดี้จะวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีที่หวาดกลัวและบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำที่ห้องสองสามเจ็ดและผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนที่ทำร้ายแดนนี่นั่นเองแจ็คจึงไม่รอช้าเขารีบตามขึ้นไปดูในทันทีซึ่งภายในห้องสีเขียวห้องนั้นก็มีหญิงสาวที่หน้าตาสวยงามอยู่จริงๆก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาโอบกอดเขาและกลายสภาพเป็นหญิงชราที่มีใบหน้าอันแสนอัปลักษณ์ซึ่งแดนนี่ก็เหมือนจะรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเผลอใช้ The Shining ติดต่อไปหาดิกโดยที่เขาไม่รู้ตัว ทำให้ดิกที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกรีบโทรศัพท์กลับมายังโรงแรมแต่ทว่าสัญญาณก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยทำให้เขาโทรไม่ติดส่วนแจ็คเขาก็กลับมาที่ห้องและโกหกเวนดี้ว่าทุกอย่างเป็นปกติดีแถมยังกล่าวหาว่าแดนนี่ทำรอยแดงขึ้นมาเองเพื่อเรียกร้องความสนใจอีกต่างหากแต่เวนดี้เธอไม่ได้คิดแบบนั้นและขอร้องให้แจ็คพาทุกคนกลับบ้านซึ่งมันก็ทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากเพราะถ้ากลับไปแจ็คก็ต้องไปเป็นพนักงานที่ต้อยต่ำเช่นเดิมเขาเลยเดินหนีออกมาข้างนอกด้วยความฉุนเฉียวก่อนที่จะพบว่าโถงทางเดินได้ถูกตกแต่งไปด้วยลูกโป่งสำหรับงานปาร์ตี้ซึ่งภายในห้องจัดเลี้ยงนั้นแจ็คก็ได้พบกับแขกอีกหลายสิบคนที่มาร่วมงานและทุกๆคนก็ต่างทักทายเขาอย่างเป็นมิตรก่อนที่พนักงานเสิร์ฟจะเดินเข้ามาชนเขาโดยที่ไม่ตั้งใจจนต้องมาทำความสะอาดเสื้อผ้าในห้องน้ำซึ่งแจ็คก็จำได้ในทันทีว่าเด็กเสิร์ฟคนนี้นั้นก็คือชาวเกรดี้ที่ก่อเหตุเมื่อสิบปีที่แล้วนั่นเองแต่ชาวก็ยังไม่ยอมรับและพูดกลับไปว่าแจ็คต่างหากที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนและแดนนี่ลูกชายของคุณก็กำลังจะพาคนอื่นมาที่นี่เพื่อขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของคุณแจ็คที่ดูงงๆเลยตอบกลับไปว่าเมื่อสิบปีที่แล้วคุณทำแบบนั้นทำไมชาวตอบภรรยาและลูกสาวของผมก็พยายามที่จะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เช่นกันกลับมาที่แดนนี่เหมือนว่าโทนี่เพื่อนในจินตนาการของเขาจะรู้ว่าเรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้นโทนี่จึงพยายามที่จะเตือนเวนดี้ให้เธอรีบพาทุกคนหนีไปแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะแจ็คนั้นได้จัดการพังวิทยุสื่อสารจนไม่สามารถใช้งานได้และในวันรุ่งขึ้นดิกก็ตัดสินใจจองเที่ยวบินและเดินทางมายังโรงแรมโอเวอร์ลุกในทันทีแต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายก็ทำให้เขาต้องขับรถอีกเป็นเวลาหลายชั่วโมงเวนดี้ที่อยากจะออกไปจากโรงแรมแห่งนี้เต็มทีเธอเลยเดินตามหาแจ็คจนทั่วโรงแรมจนกระทั่งเธอได้พบกับต้นฉบับนวนิยายที่แจ็คได้ใช้เวลาเขียนมาตลอดหลายเดือนแต่มันกลับมีแต่คำว่า all work and no play make Jack a dull boy ซึ่งเป็นสำนวนภาษาอังกฤษที่หมายความว่าคนที่ทำแต่งานจะกลายเป็นคนที่น่าเบื่อและไม่มีอะไรน่าสนใจและทันใดนั้นเองแจ็คก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเธอพร้อมกับตรงเข้ามาด้วยท่าทีที่น่ากลัวเหมือนว่าชายที่อยู่ตรงหน้ามันจะไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไปแล้วซึ่งมันก็บีบให้เวนดี้จำเป็นต้องป้องกันตัวเธอจึงใช้ไม้เบสบอลฟาดใส่แจ็คจนเขาหมดสติไปและจากนั้นเธอก็ลากเขาไปขังเอาไว้ในห้องเก็บเสบียงแต่เธอก็หนีไปไหนไม่ได้อยู่ดีเพราะรถที่ใช้สำหรับลุยหิมะได้ถูกแจ็คพังไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองและเมื่อเวลาผ่านไปแจ็คก็ฟื้นขึ้นเพราะเสียงเรียกของชาวเกรดี้มันดูถูกว่าเขาไม่มีปัญญาจัดการกับภรรยาของตัวเองแจ็คเลยขอโอกาสให้เขาได้แก้ตัวอีกสักครั้งและทันใดนั้นเองประตูก็ถูกเปิดออกโดยที่ไม่มีใครสักคนอยู่ที่นั่นในคืนนั้นแดนนี่ก็นอนละเมอและลุกขึ้นมาเขียนคำว่า Red Rum ที่ประตูซึ่งเวนดี้ที่ได้มองผ่านทางกระจกก็เห็นเป็นคำว่า Murder ที่แปลว่าฆาตกรรมก่อนที่แจ็คจะพยายามใช้ขวานพังประตูเข้ามา แต่เวนดี้ก็พาแดนนี่หนีออกไปจากทางหน้าต่างได้เสียก่อนและในที่สุดแจ็คก็พังประตูเข้ามาได้สำเร็จแต่ก่อนที่เขาจะลงมือเสียงรถของดิกที่เพิ่งจะมาถึงก็ทำให้เขาเปลี่ยนเป้าหมายในทันทีแจ็คได้ย่องเข้ามาและจัดการกับดิกเป็นคนแรกและจากนั้นก็เป็นแดนนี่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ข้างนอกส่วนเวนดี้เธอก็พยายามจะหาทางออกไปช่วยลูกชายให้ได้แต่ในระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกมากมายทั้งชายที่สวมชุดหมีและห้องจัดเลี้ยงที่มีแต่โครงกระดูกเต็มไปหมดกลับมาที่แดนนี่เขาได้วิ่งหนีเข้าไปในเขาวงกตซึ่งแจ็คที่รู้ทันก็ใช้วิธีตามรอยเท้าบนหิมะเพื่อไล่ตามแต่แดนนี่ก็มีแผนการที่แยบยลกว่านั้นเขาได้สร้างรอยเท้าปลอมขึ้นมาและเดินย้อนกลับไปที่รอยเท้าเก่าจนมาพบกับเวนดี้ที่รออยู่ข้างนอกทั้งสองคนจึงพากันไปขึ้นรถของดิกและออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยส่วนแจ็คเขาก็ติดอยู่ในเขาวงกตและกลายเป็น snowman ในวันรุ่งขึ้นซึ่งภายในโรงแรมก็มีภาพของแจ็คปรากฏขึ้นเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมโอเวอร์ลุกไปเสียแล้วและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคืออาการที่เกิดขึ้นกับแจ็คนั้นสามารถแยกออกมาได้เป็นสองข้อนั่นคือหนึ่งมันคืออาการของโรค cabin fever ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในที่แคบเป็นเวลานานๆบวกกับเรื่องที่อัลแมนได้เล่าให้ฟังมันก็ยิ่งทำให้แจ็คคิดว่าตัวเองจะเป็นเช่นเดียวกับชาวเกรดี้และข้อที่สองมันคือฝีมือของปีศาจที่บงการเขาอยู่เบื้องหลังหญิงชราในห้องสองสามเจ็ดและเด็กผู้หญิงอีกสองคนพวกเธอก็คือภรรยาและลูกสาวของชาวเกรดี้นั่นเองส่วนชายที่สวมชุดหมีสตีเฟนคิงเคยกล่าวเอาไว้ว่าเขาคือแขกในงานปาร์ตี้ที่แอบมากุกกิ๊กกับผู้จัดการโรงแรมคนก่อนและบางทฤษฎีก็บอกว่าเมื่อชาติที่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แจ็คนั้นเขาเคยเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้มาก่อนและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ห่างกันถึง ห้าสิบเก้า ปีแจ็คก็ได้กลับชาติมาเกิดและมาเป็นผู้ดูแลโรงแรมแห่งนี้อีกครั้งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ แปดจุดสี่ คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ